Kissing don't care.
มนุษย์กับธรรมชาติเป็นสิ่งที่เกื้อกูลกันมาช้านานแล้วนะคะ แต่เพราะการปรับตัวของมนุษย์ในการที่จะแปลเปลี่ยนสภาพของธรรมชาติจนเสียสมดุล จึงทำให้เกิดปัญหาที่เรากำลังประสบกันในทุกวันนี้ นั่นก็คือปัญหาภาวะโลกร้อนค่ะ ดังนั้นนะคะ การปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ได้รักและหวงแหนในธรรมชาติ จึงกลายเป็นหนึ่งในแนวทางการแก้ไขปัญหาที่จะสามารถแก้ไขได้ในระยะยาวค่ะ และในช่วง Teen Style วันนี้ค่ะน้องๆจะพาพวกเราไปเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติ ผ่านวัฒนธรรมและวิถีชีวิตแบบไทยๆที่หมู่บ้านควายอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี กับกิจกรรมของการไฟฟ้านครหลวงที่ชวนน้องๆของสมาชิกเว็บไซต์ ยัง เอ็ม อี เอ ดอท คอม เข้าร่วมกับกิจกรรมจากเมืองสู่บ้านนา และตอนนี้น้องน็อตพร้อมแล้วค่ะ เราไปกันเลย
ทีนสไตล์
เพื่อนๆครับตอนนี้นะก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านควายอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เพื่อนๆสมาชิกเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยัง เอ็ม อี เอ ดอท คอม นะครับจะได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตแบบชาวไทยดั้งเดิมแต่จะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราตามน็อตมาดูกันข้างในหมู่บ้านควายเลยดีกว่าครับ เฮ้ เฮ้ ต่อไปเนี่ยเราจะไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านสมัยก่อนนะครับกับกิจกรรมที่เรียกว่า Walk Rally ครับไปเจอกันที่สถานีที่หนึ่งเลยดีกว่าคอควายน่ารัก น่ารักจริงหรือเปล่า
ควายเป็นสัตว์ใช้แรงงานที่มีความผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นอยู่ของชาวไทย ที่มีอาชีพทางด้านการเกษตรกรรม ซึ่งปรากฏหลักฐานในดินแดนสุพรรณบุรี สมัยอาณาจักรทวารวดี ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองอู่ทอง เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบแปด หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีมาแล้ว ได้พบหลักฐานทางด้านโบราณคดีว่ามีการนำควายมาใช้ไถนา เกี่ยวข้าว ที่เรียกว่าวัฒนธรรมใช้ควายไถนา และเป็นสัตว์ที่สำคัญในการบุกเบิกพื้นที่ทำนา
ปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้กับพี่ทุกท่านเรานะคะแล้วก็
เมื่อกี้นะครับเราก็ได้เห็นความน่ารักความฉลาดและความแสนรู้ของควายไปกับสถานีที่หนึ่งสถานีคอควายน่ารักครับและต่อไป เราจะไปทำนากันครับกับสถานีที่มีชื่อว่าชีวิตข้าวการทำนา เลอะแน่นอน
การปลูกข้าวที่น้องๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้ จะเป็นการปลูกข้าวในแบบที่เรียกว่าการปลูกข้าวนาดำหรือแบบปักดำ โดยจะมีการเตรียมต้นกล้าในแปลงขนาดเล็ก จนโตได้ขนาด แล้วจึงนำไปปักดำในแปลงนาที่มีการเตรียมดินด้วยการไถแปรและไถดะไว้ก่อนแล้ว
ครับกว่าจะมาเป็นข้าวได้นะครับมันก็ต้องผ่านกรรมวิธีหลายขั้นตอนครับอย่างเช่น การนวดข้าวด้วยแรงงานจากควาย และก็การสีข้าว การฝัดข้าว เราจะได้ไปเรียนรู้กันในสถานีนี้ครับ จากท้องนาสู่ลานข้าวครับ
อย่างนั้นนะคะถูกต้องสายข้าวไปที่ปลายกระด้งด้วยนะคะ อ่าตวัดเลยตวัดเลยอย่างนั้นนะคะถูกต้อง ปัดเอาเปลือกออกนะคะสีเหลืองนะคะ
เออเออเออมานี่มานี่หนูมานี่
นะคะก็จูงจูงไปเรื่อยๆนะคะอันนี้เป็นการบังคับควายลักษณะการเดินของมันรอบวงกลมเล็กๆนะคะ
นี่แล้ว เออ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 
การนำข้าวออกจากรวงเรียกว่าการนวดข้าว ชาวนาไทยสมัยก่อนนิยมใช้ควายมาช่วยในการนวดข้าว เมื่อได้ข้าวเปลือกจากการฝงฟางข้าวแล้ว จึงนำมาทำการคัดข้าวเปลือกกับฝุ่นละอองให้แยกออกจากกันด้วยเครื่องสีโบก
เครื่องนี้จะสามารถช่วยเราได้ ไม่ต้องใช้เครื่องไฟฟ้านะคะใช้แรงของเราอีกนั่นแหละอันนี้เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเราปู่ย่าตายายคิดค้นขึ้นมานะคะลักษณะการทำงานของมันคล้ายๆกับพัดลมนะคะ เราจะหมุนตรงนี้ให้เกิดแรงลมนะคะเพื่อเป่าเอาฝุ่นละอองนะคะที่ติดอยู่กับข้าวเนี่ยปลิวออกสู่ด้านหลังเมล็ดข้าวที่มีน้ำหนักมันก็จะไหลลงสู่กระด้งนะคะ แล้วก็ข้าวลีบ มันก็สามารถแยกออกได้
She said, you don't know me, and you don't wear my chains. Oh, yeah.
เรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่เจ้าเครื่องตัวนี้เครื่องตัวนี้นะคะเราเรียกว่าเครื่องสีฝัดนะคะเมื่อสักครู่สีโบกอันนี้สีฝัดทำไมถึงเรียกว่าเครื่องสีฝัดเพราะว่ามันจะ เป็นเครื่องที่กระเทาะเอาเปลือกออกนะคะแล้วก็ได้เห็นเป็นข้าวสารที่อยู่ด้านใน
แล้วนำข้าวเปลือก ไปสีตามกรรมวิธีแบบโบราณด้วยเครื่องสีฝัด และสุดท้ายคือการทำความสะอาดข้าวด้วยการใช้กระด้งฝัด
ข้าวนะครับมันมีประโยชน์มากมายเลยนะครับ นอกจากเราใช้ทานอาหารเป็นข้าวเช้าข้าวกลางวันข้าวเย็นแล้วเนี่ยเรายังสามารถเอามาทำเป็นอย่างอื่นได้ด้วย กับสถานีนี้เลยครับ การแปรรูปข้าวไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะแปลเป็นอะไรได้บ้างนะครับ
ขนมไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยมานับพันปี เพราะผูกพันกับประเพณีและวัฒนธรรมไทย เพื่อใช้ในงานประเพณีและงานมงคลต่างๆ การทำบุญเลี้ยงพระ หรือทำรับประทานภายในครอบครัวและเพื่อนฝูงก็ได้ ซึ่งขนมไทยก็ทำไม่ยากนัก ทั้งต้นทุนและวัตถุดิบที่จะนำมาทำก็หาง่าย มีอยู่ในท้องถิ่น เช่น มะพร้าว แป้ง เผือก มัน กล้วย ข้าวเหนียว
อืม อร่อยมากอะ สนุกมากเลยนะครับ วันนี้ความรู้สึกที่ได้รับก็คือคนสัตว์แล้วก็ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเกื้อกูลกันชีวิตของเราเนี่ยถึงจะอยู่ได้อย่างเป็นสุขต้องขอขอบคุณการไฟฟ้านครหลวงมากเลยนะครับ ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นเป็นประจำ และช่วงหน้าครับพบกับนักเขียนในดวงใจในช่วง Book at Heart ครับ
ช่วง Book at Heart Book at Heart วันนี้น้องเมย์อ่านหนังสือเรื่อง Sleeping Pretty น่ารักน่าพักของพลอยจริยเวชเลยมีคำถามสงสัยอยากจะถามว่า
ในหนังสือเล่มนี้พี่พลอยชอบและประทับใจสถานที่ใดมากที่สุด เพราะอะไรคะ
พี่พลอยก็ได้ตอบคำถามผ่านทางอีเมลของรายการมาว่ารู้สึกชอบและประทับใจทุกเมืองทุกสถานที่ในเล่มนี้เลยมีความรู้สึกว่าแต่ละที่น่าพักน่านอนมากๆและมีความน่ารักของสถานที่แฝงอยู่ในตัวเองอย่างเช่นเมืองออกแลนด์ในประเทศนิวซีแลนด์ก็จะเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าสถาปัตยกรรมสวยๆหรือในเมืองไทยอย่างเช่นเกาะยาวน้อยที่จังหวัดพังงาก็ได้ความรู้สึกของธรรมชาติมากๆสรุปแล้วประทับใจทุกที่เลย